สวัสดีครับทุกคนครับ ผมซีเนียร์ part นี้เราจะมาพูดถึงวิธีการให้คำแนะนำของ ENFJ หมายเหตุครับ MBTI และ Cognitive Function บอกแค่กระบวนการคิดและตัดสินใจของ Type 1 เท่านั้น ไม่ได้มาการันตีว่า เฮ้ย นี่คุณ Type นี้แสดงว่าคุณต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นแน่นอน ไม่ใช่ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ในเมื่อ ENFJ มี Extrovert Feeling เป็นฟังก์ชันนำฟังก์ชันแรกเลย ผมจึงมองว่าคำแนะนำของ ENFJ จะให้ความสำคัญด้านนี้มากๆ เมื่อมีผู้มาขอคำปรึกษา ENFJ ก็จะพยายามให้คำแนะนำที่ตรงกับ extrovert feeling ของเขา ซึ่ง ENFJ คนนั้นจะมี extrovert feeling เป็นยังไง ขึ้นอยู่กับว่าเขาโตมาแบบไหน สภาพแวดล้อมเป็นยังไง อย่างเช่น ENFJ คนนี้มีอายุ 27 ปี ผ่านชีวิตช่วงอนุบาล ผ่านชีวิตช่วงประถม มัธยม มหาลัย และกำลังอยู่ในชีวิตช่วงการทำงาน extrovert feeling ของเขาก็จะครอบคลุมสิ่งเหล่านี้หมดเลย แปลว่าเขารู้ครับ รู้ถึงค่านิยมในแต่ละช่วงวัยในแต่ละบริบท รวมถึงรู้ว่าต้องทำตัวยังไงถึงจะเข้าที่สุดครับ ฉะนั้นถ้าเกิดมีคนมาขอคำปรึกษาที่ลงล็อกกับสิ่งเหล่านี้ ENFJ ก็จะตอบได้อย่างง่ายดายครับ แต่ถ้าหากมีคนมาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับวิธีการทำตัววิธีการใช้ชีวิตในบ้านพักคนชรา ENFJ คนนี้ก็อาจจะไม่สามารถตอบได้ดีพอยกเว้นว่าเขาเรียนมาโดยเฉพาะครับ ฟังก์ชันที่ 2 Introvert Intuition เมื่อ ENFJ มองออกแล้วว่าจะให้คำแนะนำอันไหนดีที่ตรงล็อก เช่นให้คำแนะนำเรื่องไปเรียนมหาลัย เขาสามารถต่อยอดจากคำแนะนำนั้นได้ด้วย Introvert Intuition ของเขา ส่องไปว่าเมื่อคู่สนทนาของเขาเข้าไปอยู่ในพื้นที่แล้ว คู่สนทนาคนนี้สามารถพัฒนาหรือทำอะไรต่อได้บ้างครับ ฟังก์ชันที่ 3 Extrovert Sensing หากผู้ขอคำปรึกษาต้องการคำแนะนำที่มันไม่ได้เกี่ยวกับการนึกถึงอนาคต แต่เกี่ยวกับการปฏิบัติตนอย่างปัจจุบันประจำจริง ENFJ ก็จะใช้ Extrovert Sensing แทน สมมุติว่าผู้ขอคำปรึกษาอยากรู้ต้องทำยังไง ถ้าเกิดอยู่ในสถานการณ์ที่มันน่าอับอายอย่างไปอยู่ในลิฟต์แล้วมีเสียงตดขึ้นมา ซึ่งไม่ใช่ของเราเลย ต้องทำไงอะครับพี่ ENFJ ก็จะตอบวิธีการทำตัวประพฤติตัวเวลาอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นตามสิ่งที่เขารู้ครับ และฟังก์ชันสุดท้ายครับ Introvert Thinking สำหรับ ENFJ บางคนคำแนะนำของเขาอาจเอียงไปทาง Extrovert Feeling มากเกินไป จนลืมนึกถึงความสำคัญของ Introvert Thinking สิ่งที่เกิดขึ้นคือคำแนะนำของ ENFJ อาจจะฟังดูเอาใจคนหรือเอาใจสังคมมากเกินไป จนขาดหลักการสำคัญบางอย่างไปที่ทำให้คนคนหนึ่งอยู่ได้บนโลกใบนี้ สมมุติครับ ถ้าเกิดมีคนมาแย่งขนมเรา สิ่งที่ ENFJ แบบยังไม่พัฒนา introvert thinking อาจจะทำคืออารมณ์อร่วยให้เขาเอาไป เพราะเขาคิดว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดเขารู้สึกดีเดี๋ยวเขาก็คงดีกับเราและคนอื่นมั้ง ในขณะที่ ENFJ เวอร์ชันพัฒนา introvert thinking แล้ว อยู่ดีๆมีคนมาเอาขนมไปเขาก็ต้องรักษาสิทธิ์ของเขาทันที เหมือนกันกับคำแนะนำครับ หากเราไปขอคำแนะนำจาก ENFJ ที่ introvert thinking ยังไม่ได้พัฒนามาก เราก็จะได้แบบแรก มันจะมีความประนีประนอมมากเกินไป อารมณ์อร่วยมากเกินไปจนขาดเส้นแดงที่เราควรตั้งไว้ ในขณะที่ถ้าหากเราไปขอคำแนะนำจาก ENFJ ที่พัฒนา introvert thinking แล้วเนี่ย เขาก็จะมีเส้นแดงที่ชัดเจนกว่าครับ และคำแนะนำเขาก็จะมีคุณภาพสูงกว่า และสมจริงกว่าด้วยครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ ใครคิดเห็นยังไงกับรายการนี้สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ซับ และระฆังครับ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ